สวัสดีทุกคนอยู่กับเราในป่ายางอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกจากมืดๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้กรีดยาง เรามาทำคลิปกันตอนกลางคืนกัน เหมือนรายการผีเลยไหม ล่าท้าผีอะไรเงี้ย อ่า ล้อเล่น ก็ตอนนี้ก็หวั่นใจว่าราคายางน่าจะแย่นะ เพราะว่าเกิดการประท้วงเกิดการจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ย คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างน่าจะแย่ลง คือเรื่องนี้มีผู้ใหญ่เข้ามาคุยกันที่ที่สวนยางผมเนาะ ผมก็เลยบอกว่า เออ เขาถามว่าราคายางเป็นไงเล่า มีมีน้องคนหนึ่งถามเนาะ ก็บอกว่าก็ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา ก็ดีกว่าทุกรัฐบาลเขาว่าเงี้ย เราว่าอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ได้สามสิบบาท ได้อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาก็บอกว่า โอ้ย ไม่ดีหรอก มี มี มีคนแก่คนหนึ่งพูดแทรกออกมา ไม่ดีหรอก รัฐบาลขายชาติ ดูพูด ดูคลิปเสียงพูดกับเขมรดิ โอ้โห มีแต่คน มีแต่คนส่วนมากเขาคิดแต่อย่างนี้เลยนะ เออ คือ คือเหมือน กูไม่พอใจ <laughs> กูจะเอาออก แต่คือไม่ดู ดูภาพรวมๆเลย ว่าทำไมเหมือน เหมือนคนเขายุให้แบบเปิดศึกอะ เปิดศึกยิงถล่มกันอะ แต่คนที่ยิงคือใคร คนยิงคือทหารนะ คือใครคนที่จับใบดำใบแดงเนี่ย ไอ้คนที่ยังเจ๋วๆปากเจ๋วๆในโซเชียลไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไปรบนะ เป็นแนวหลังนะ เออ เป็นประชาชนเนี่ย ไอ้คนที่ไปเป็นทหาร ถามทหารก่อนทหารมันอยากรบไหม อืม ก็ประมาณนั่นแหละทุกคน ก็เลยมาอัดคลิปคุยกันเล็กๆน้อยๆสัก สองสาม นาที ก็ไม่มีอะไรมาก ราคายางก็น่าจะร่วง คุยเรื่องการเมืองอย่าไปคุยกับใครนะ มันคุยไม่ได้หรอก เดี๋ยวขัดผลประโยชน์กัน เดี๋ยวตีกันตาย เราว่ารัฐบาลชุดนี้มันให้ราคายางดี แต่ราคาอย่างอื่นเราไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูก ก็คือทุกอย่างถ้าได้ดีมันก็ มันก็คือรายได้ของเราใช่ไหมล่ะ เออ แต่อย่างข้าวอย่างอะไรเขาไม่ดีเขาก็ต้องไปท้วง เออ ก็ไม่ได้ว่ากัน มันเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้ว ประมาณนั้นนะ แต่ก็ มันจะดีแค่ปีที่แล้วกับปีนี้นี่แหละ พอเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ก็น่าจะแย่ แล้วช่วงนี้เป็นอย่างนี้ก็น่าจะแย่อีกเหมือนกัน อืม ประมาณนั้นเลยทุกคน ก็สู้ๆกันต่อไปนะ เกษตรกร ทุกคน